สนับสนุนโดย โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ สอบถามข้อมูลสินค้าโทร ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสองสอง
ชื่อละเอียดปานดำค่ะ จบป สี่ ก็ค้าขายมาตลอดเลยนะ มาขายขนมหวานนะตีสิบเอ็ด สิบสองถึงได้นอนเพราะต้องออกไปขายขนม ถ้าเดินมากแล้วต้องนั่งเลย ปวดขา แล้วก็พอค่ำก็เมื่อยมั่ง จะก้าวไม่ค่อยออกแล้วต้องหาที่นั่งแล้วเบาหวานความดันไขมันมีมายี่สิบสามปีสองร้อยก็มีเข้าโรงพยาบาลครั้ง มันมันถ่ายแล้วก็มันอ้วกเออมันจะวูบก็ไปถึงหมอว่าถ้ามาช้าห้านาทีคุณ อาจเสียชีวิตได้
แม้จะไปพบแพทย์ตามตารางนัดทุกครั้ง รับประทานยาไม่เคยขาด แต่สุขภาพของป้าละเอียดก็ยังแค่มีอาการทรงตัวไม่หายขาด จนกระทั่งได้เปิดโทรทัศน์ดูช่องหนังไทยเก่าคูชาแนล ป้าละเอียดจึงได้พบกับทางเลือกในการดูแลสุขภาพตัวเอง นั่นคือเครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติโพชง
ก็ลองซื้อมากินขวดแรกก็ยังไม่รู้สึกก่อน พอขวดที่สองเออดีขึ้นนี่ ก็จะลองซื้อขวดที่สามว่าเดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนแล้วค่อยซื้อ งวดหลังนี่ไปตรวจน้ำตาลก็ลดลง หมอว่าคุณยายปฏิบัติตัวดีจังเลยอ่ะโอ้หมอโยเลยว่าว่าลดดีทั้งๆที่เราไม่ได้ลดอะไรไงสุขภาพเราดีขึ้นกันแล้วสู้กันได้แหละยานอกพิเศษยายไม่เอา เพิ่งเพิ่งมาซื้อโพชงเนี่ยแหละคุ้มเพราะว่านอนก็หลับแล้วก็ปวดเมื่อยมันก็เบาลงมันไม่ทรมานไงจากติดระดับว่ามันมันหนักเป็นสามอะ มันจะเหลือ หนึ่งครึ่งเท่านั้นการเข้าห้องน้ำถ่ายเทอะไรปกตินะกลับมาปกติดีพี่น้องทางบ้านนะคะโพชงนี่ดีดีมากเลยค่ะร่างกายก็แข็งแรงถ่ายก็ปกติดีนอนหลับไม่ปวดเมื่อยเบาขึ้นครึ่งหนึ่งเลยอะทานไปสองขวด รู้สึกตัวเลยว่าดีขึ้นมาก
โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ หนึ่ง ขวด ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก หนึ่ง ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ สอง ขวดในราคา สามพัน บาท แถมฟรีอีก หนึ่ง ขวดใหญ่ทันที รีบโทรมาที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสองสอง ย้ำ ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสองสอง เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง